แล้วไกลด้วยนะ <laughs> ทั้งวันอะ เดี๋ยว ทางตันหรือเปล่า มองไม่เห็นจอมืดโอเคตัน มีกำแพงวะเนี่ย ไม่มี ตัวเล็กอยู่ไหนวะ เอาเดี๋ยว อุ้ยอุ้ยอุ้ย โอ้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 ฟาบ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  โอ้โอ้ฟาบฟาบ โอ้โอ้โอ้ กินไว้ก่อนเลยดีกว่ายังอยู่ ไม่ตาย อีกเหรอ มันถึกจังวะ แม่งเอ๋ยโดนมันเล่น อ้าวอุตส่าห์มาไม่มีอะไรเลยหรือเก็บไปแล้ววะ น่าจะไม่ใช่ทางนี้แน่เลย แต่ลงมาดูก่อนแล้วกันนะเพราะว่าสำรวจ ล่าสุดจะไม่ครบมั้ง เอา เออ เฮ้ยเดี๋ยวไอ้หนู หนูใจะเย็น หนูครับหนูแม่งกัดไม่พัก <coughs> แม่งกัด ยับ โอเครอดูด สตามิน่าเอ้ย เดี๋ยว เอาเดี๋ยว ใช้โศบลงเลย เออลืมไปเลย ต้องติดนิสัยเดสเปซแล้วล่ะ อ้าว ได้ตัวเท่าไหร่ 3,000 น่าจะไม่มีอะไรละ ต้องเป็นหาบ่อน้ำมันมีบ่อเดียวป่าวะ เหมือนเคยเห็นอยู่แต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันอยู่ตรงไหนวะ ปีกมังกร ทางลงบ่อน้ำอ๋อ ที่เขาพูดถึงคืออันนี้แน่เลย แต่มันไม่ใช่บ่อนี้โว้ย มันเป็นโซนล่าง เป็นโซนล่าง ไม่ใช่อันนี้มันอยู่ข้างใน ปราสาทเลย ปราสาท นั่นไง มันคือทางนี้มันคือข้างบน ได้ shortcut นี้ลงไปไหนเนี่ย จำไม่ได้ละ อ๋อลงมาตรงนี้โอเค เฮ้ยโอ้โหค้างยังค้างอยู่อ่ะ ถ้าไม่ค้างตอนเจอบอสนี่คือเซ็งจัด อันนี้ลงไปไหนเนี่ย อ๋อก็ที่เราลงไปปะ ทางมันตรงไหนว่าบ่อน้ำอ่ะ จำได้ว่ามันมีวาร์ปอยู่นะนี่หรือเปล่า ที่มันจะมีมอนอยู่ตัวหนึ่งอะน่าจะ ตรงนั้นมีบ่อเปล่าวะมีดิ โอ้ยค้างอีกแล้ว ไม่ใช่เว้ยไม่ใช่อันนี้แฮะ มันคือตรงไหนนะ ชั้นล่างเหรอ ชั้นล่างคือชั้นไหนวะ อยากไปโซนป่าวะใช่จริงอยากไปโซนป่ามากเลย โซนป่าที่มันมีพวกตัวธนูยิงอะ แล้วที่มันมีเต่าอะไอตรงนั้นน่ะยังไม่ได้ไปเล่นเลย ไอตรงนี้ก็ยังขึ้นไม่หาทางขึ้นไม่เจอ เมื่อไหร่จะได้ไปเนี่ย นี่ไง ใช่วะ ใช่ดิ เพื่อความชัวร์ เออผิดอัน ไม่ตายวะ มึงก็ตายซะ เอาไม่ใช่วะ อ๋อคือตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ตรงนี้แฮะ คนละจุดว่ะ ทางเดียวกันแหละ ทำไมมันมืดอ่ะ มันควรมืดเหรอวะ ผมมาไม่เคยมันมืดเลยนะ หรือมันก็เป็นปกติของเกมวะแต่ผมไม่เคยเจอตอนมืดตรงนี้เลยอ่ะ ไม่เคยจริง ครั้งแรกเลย หรือเป็นเพราะเราไปตีอะไรมามันก็เลยมืดวะ เดี๋ยว มันบั๊กปะเนี่ย ทำไมมันมืดจังวะ ปกติมาอะไรไม่เคยมันจุดไฟเลยอะ เห็นมันสว่างไสวตลอดเลยอะ อ้าว เห็นด้วยเหรอ โอ้ โอ้ยเจ็บ เอ๊ะบ่อน้ำมันอยู่ตรงไหนวะ พอไม่เจอบ่อแล้วแม่ง ง่วงเลยตอนเนี้ย เมื่อกี้หลับไปแล้วด้วยแม่งเอ้ย คนนี้เหรอวะ ไม่ใช่อันนี้มันทางเข้า ลูกธนูมีเยอะยังไง ต้นไม้ ขึ้นจากต้นไม้ดิ แถวนี้หรือเปล่าวะ ไม่ใช่อันนั้นมันศาลา มันต้องเป็นบ้านแบบบ้านพังๆอ่ะแล้วมันมีบ่ออยู่อะจำได้ ไม่เชิงพัง บ่อเดอะริงอ่ะบ่อแบบเดอะริงเลย <coughs> มันเกิดอะไรขึ้นวะทำไมมันถึงมืด ลองมาดูตรงนี้ดิ ไม่มันมืดปะ ตรงนี้ก็มืดเลย เดินขึ้นได้เหรอไม่น่าได้ ถ้าเดินขึ้นได้ลงเดินขึ้นทางบันได ดีกว่า มาตรงจุดสุดท้ายละ ไม่เจอเดี๋ยวไปนั่งหาอีกแล้วต้องไปนอนก่อนละไม่ไหวแล้วอ่ะ ง่วงชิบ ผมไม่เจอเนี่ย ไม่ใช่ เอาสักอย่างตกลงจะเห็นหรือไม่เห็น เมื่อกี้หันมาแล้วหันกลับเอาไง คือไวยังวะ skill อะ ไล่ไวจัด อ่ะ ไปก่อนแล้วกันนะครับขอตัวก่อนละไม่ไหวแล้ววะ2 ชั่วโมงเมื่อกี้ ติดกันหลายวันแล้ว หนัก เดี๋ยวขอไปหาทางก่อนแล้วค่อยมาใหม่แล้วกัน น่าจะคืนนี้แหละ มาลุยข้างล่างแล้วก็ถ้าเสร็จก็ไปหิมะ บ๊ายบายครับเจอกันนะ คุณทุกโลด้วยนะครับขอบคุณที่แวะเข้ามานะ เจอกันใหม่ คืนนี้แหละ บ๊ายบาย